สวัสดีครับผมครับผมมื้อนี้ธงชัย ชาแนล ครับผมสิพามาเอ่อผูกคันเบ็ดครับผูกคันเบ็ด แบบนี้นะครับ นะครับผูกคันเบ็ด แบบนี้นะครับพี่น้อง นะครับอันนี้จุดธูปเป็นขอเลขนะครับว่าเป็นจุดหาเลขครับอันนี้คือธูปมาจุด เชือกมัดคันเบ็ดครับอันนี้คือคันเบ็ดนะครับเนาะ นะครับสิมัดแบบนี้นะครับผม และสิมัดให้ พี่น้องเบิ้งครับ มาเบิ่งกันเลยครับผม ครับผมอันนี้เป็นเสือกไนลอนนะครับเนาะเดี๋ยวเอาถูไปก่อนเดี๋ยวมันจูดมือครับ ครับถูไนลอน อันนี้คือคันเบ็ดนะครับอันนี้คันเบ็ดผมเราเอา ครับเราเอา นะครับ ขณะนี้กำลังฝนตกครับพี่น้องกำลังฝนตกกับเสียงกบเสียงเขียดครับอยู่หมองพักหมองเศร้า กำลังห้องเลยครับผม นะครับเอามาทาบก่อนนะครับเนาะเอามาทาบก่อน ครับมาทาบ เอ่อ โอเคขันเท่า ขันเท่าได้จุดแล้วนะครับขันเท่าได้จุดแล้วเท่ากับผมกับสิมัดจากข้างล่างขึ้นถึงเทิงนะครับเนาะ นะครับมาเบิ่งกันเลยครับ อันนี้ก็คือม้วนม้วนจักน้อยนะครับเนาะม้วน ม้วนรัด ม้วน มัดไว้ครับคล้ายๆกับมัดไว้ครับ พี่น้อง ครับอันนี้คือมัดไว้ มัดไว้แล้วม้วนครับม้วน ม้วน ม้วนปลายเบ็ดครับม้วนม้วนสายนะครับเอาจากสามรอบก็ได้ครับ พี่น้องเอาจากสามรอบก็ดึง ดึงรัดมันเสียบ ครับ ครับนะครับรัด ดึงให้มันแน่น รอบแรกครับ นี่รอบที่สองครับ รอบที่สอง นะครับดึงดึงมามัดอีกครับนะครับดึงมามัด ที่สองรอบครับ รอบสอง อีกอีกแค่รอบนึงก็ได้ครับผมเอาจากสามรอบนะครับเพื่อความงามเพื่อความมันแน่น สามรอบ ครับสามรอบปั๊บ ดึงแน่นแล้ว ตรงตรงหมองยาวๆครับจุดธูปก็ได้ครับผมเอาธูปจุดครับ ธูปจุดไป เพื่อที่จะให้มัน เอ่อ เก็บงามๆนะครับเนาะ เก็บเรียบร้อย อันนี้ก็จะดึงดึงขึ้นมาครับพี่น้อง ครับดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับม้วนคือเก่าครับม้วนคือเก่า อ่าสอดเข้าไปนะครับกรณีเสียงเง่านะครับ กรณีเสียงเง่าสอดเข้าไปมันม้วนม้วนม้วนจังซี่ เอาพอดีประมาณครับกราประมาณเอา ครับมันเป็นตองเห็นไหมครับ มันเป็นตองเป็นตองสำหรับเอาเบ็ดของครับดึง ดึงเน่นนะครับเอาจากสามรอบกันครับ รอบสองนะครับรอบสอง รอบสองก็คือมัดแน่นๆครับรอบสอง ครับสองรอบอ่ารอบสอง ที่นี่รอบที่สามครับ ม้วนรอบที่สาม สามครับ อ่า สามรอบครับอ่าได้สามรอบ เอาไป นะครับ ที่นี่ที่นี่ก็เอาส่วน ส่วนเสียกนะครับเนาะผมเห็ดไว้เง่านะครับเนาะผมเห็ดไว้เง่า เอาส่วนเสียกครับส่วนเสียกส่วนนี้นะครับ เข้าไปในตองนะครับเข้าไปในหอไอ้ร่องนี่ ปึ๊บสอดเข้าไป ครับ สอดไปเข้ากับ เข้ากับทำการมัด ครับ ทำการมัดธรรมดา มัด นะครับ ทีเดียวกับพ่อครับ สูตรผมนะครับทีเดียวกับพ่อนะครับแน่นแน่นแน่นอนครับ แล้วก็เอาธูปครับจุดธูปครับ ครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆ โปรดกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเด้อ ฝ่าห้องตึมตึมอยู่ครับเสียงจบเสียงเขียด ขอบคุณครับ